เขาเรียกว่าฤดูร้อนที่บ้าระห่ำ ขนาดผมยืนอยู่ตอนนี้ยังร้อนเลย
ยังร้อน
ใช่ร้อน
ใช่คือช่วงนี้ใกล้จะสงกรานต์แล้วเราก็เลยทำคอลเลกชันใหม่ขึ้นมาที่เขาเรียกว่าดึงดูดให้กับเขาเรียกนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่จะเข้ามาเที่ยวที่นี่ได้ใส่ชุดของเรานะครับ โดยที่ คอลเลกชันที่เราขายเลยก็คือเป็นคอลเลกชันช้างนะครับ Vanity ช้างไทยนะครับ ก็คือเราพยายามจะ develop ผ้าของเราเนี่ยให้มันแบบเขาเรียกว่าดีมากขึ้นพรีเมียมมากขึ้นเพื่อให้ต่างชาติหรือว่าคนไทยเองก็ใช้ของที่ดีมากขึ้นครับ
ครับอีกคนละคะเป็นไงบ้างมาวันนี้
โอ้ย
มาเป็นโมเดล
ก็ดีใจฮะที่เขาอยากให้เรามาเป็นโมเดลอยู่เพราะว่า
ค่ะ
ก็ช่วยงานทุกอย่างฮะก็มีอะไรให้ช่วยก็ช่วยเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงสนับสนุน support เขาแล้วกัน
เราต้องมีลุ้นไปคู่เนาะคอลเลคชันนี้
ใช่
ส่วนมากเราอ่ะชอบแบรนด์นี้อยู่ไหมเราได้ใส่เอามา mix กันกับตัวไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ Vanity Club จริงๆ มัน เกิดมานานมากแล้วครับ แล้วก็เขาเรียกว่า
ค่ะ เออความแก่มาก
<laughs> ก็ develop มาเรื่อยๆนะครับ คือช่วงที่ผ่านมาคือโควิดอ่ะมันทำให้แบรนด์อ่ะต้องหยุดไป แล้วผมก็คือเหมือนว่าคิดขึ้นมาแล้วก็กลับมา develop ใหม่ จนตอนนี้ก็คือมีช็อปpop up store อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ด้วย ก็จริงๆอยากขอบคุณสยามเซ็นเตอร์ที่แบบเขาเรียกว่ายินดีให้เราเข้ามาเขาเรียก enjoy กับที่นี่ครับ
นั่นล่ะคะเรามีใกล้สงกรานต์แล้วเรามีตัวไหนที่แบบว่าชอบไหม
โอ้ยจริงๆ Vanity Club ก็คือใส่ได้หมดนะฮะกางเกงยีนก็ใส่ได้นะเล่นสงกรานต์เพราะว่า
ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนคือโดนน้ำก็เย็นแล้วฮะ
ใส่แค่กางเกงข้างบนไม่ต้องใส่
ก็ได้
งั้นรอเห็นแล้วนะ
<laughs>
งั้นรอเห็นแล้วนะ
อยากให้ฝากผลงานช่วงนี้ สักวัน
ก็ขอฝาก Vanity Club ไว้ด้วยนะครับ ก็แบรนด์คนไทยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราอยากจะทำให้ชุดช้างกางเกงช้างของเรามันพรีเมียมมากขึ้น ต่างชาติเข้ามาใส่หรือว่าคนไทยใส่เนี่ยก็ได้ใช้ของที่ดีมากขึ้น เราก็อยากจะ develop ความเป็นไทยสู่สากลนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับ Vanity Club Exclusive Society ครับ ขอบคุณครับ
อัปเดตช่วงนี้เป็นยังไงบ้างออกงาน
เอาจริงๆผมนอนไป2 ชั่วโมง
ฮะ2 ชั่วโมงเลย
ผมเพิ่งกลับจาก fan meeting ที่เม็กซิโกเมื่อประมาณเมื่อวาน แล้วกลับมานอนประมาณ2 ชั่วโมง แล้วก็มาดู setting พอดู setting เสร็จก็เข้าไปดูผ้า
ไปดูว่าด้วย
ค่ะ
ภาพ ไฟไหม้บางชุดคือไฟไหม้สุดๆแบบเสร็จยังไม่เสร็จเสร็จยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าจนตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรผิดบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้นอนจริง
มันเบลอร์อยู่นะตอนนี้
ใช่
ส่วนเราตอนนี้มีผลงานอะไรที่แบบว่าแฟนคลับจะติดตามบ้างเพราะว่าเราก็ใส่อีเวนต์ไปต่างประเทศแฟนคลับแบบ
โอ้ยนี่ก
ฉ่ำ
ขายเลยเร็ว
ำลังเวิร์กช็อปอยู่เลยฮะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายคิวแรกวันที่20แล้วก็คือ
ค่ะ อ๋อ
เพียงชาอะไรครับผมก็เหมือนช่วงนี้เป็นพ่อค้าด้วยนะ แต่ว่าก็ยังเป็นศิลปินอยู่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเออใช่
ใช่ ยังรับงานวงการบันเทิงนะครับ
คือเราจะเอาทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ เก็บหมดไม่ให้เหลือ
เก็บหมด
ทำงานเหมือนไชนี่อ่ะ
เอ้ย เพื่ออนาคตไงฮะไม่รู้อะไรที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคือต้องหาเงินให้ได้มากที่สุด
อ่า
ใช
เพราะว่าเรายังเป็นเด็กด้วยเนาะแล้วก็ชีวิตมันต้อง
่
เขาเรียกว่าขับเคลื่อนไปเรื่อยๆด้วยเงินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเงินอะไรเงี้ยแล้วก็งานในวงการบันเทิงก็ยังมีอยู่ก็เพียงชาลัยครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ ใกล้ถ่ายแล้ว ก็จะมีความเข้มข้นเขาก็เลยจะไม่ค่อยได้นอนมีเวิร์กช็อปด้วยอ่านบท read through meeting ต่างๆ ก็เยอะแยะมากมายอยากทุกคนเป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วย
ใช่ครับ
ถือว่าปีนี้คิวทองเลยไหมเพราะว่าแน่นถึงปีหน้าเลยไหม
เอาจริงๆคิวที่มีอ่ะไม่ได้ทองมากแต่เราอ่ะทำตัวให้ยุ่ง
<laughs> มันยังไง
คือผมไม่จำเป็นต้องทำแฟชั่นโชว์ก็ได้
อ่า
ไม่จำเป็นต้องทำแบรนด์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเล่นใหญ่ก็ได้แต่มันไม่ใช่เราไง เรามันต้องแบบหาทำเพราะเรารู้สึกว่า ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเราทำเต็มที่อ่ะไม่ว่าเราจะหยิบกี่อย่างเราก็สามารถทำมันได้สำเร็จทุกๆอย่างไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเกิดมาแล้วมีความฝันแค่ฝันเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้ความฝันของผมคือเป็นนักแสดง แล้วความฝันของผมก็คืออยากเป็นเขาเรียกว่า Creative Director ของแฟชั่นอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเราก็สามารถทำได้แล้ววันนี้ก็ได้พิสูจน์ให้ใครหลายคนเห็นแล้วว่าจริงๆมันสามารถทำควบคู่กันได้ แล้วก็จริงๆน้องๆหลายคนที่ทักเข้ามาแบบ อยากทำแบรนด์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยคือให้กำลังใจอยากให้สู้ต่อเพราะว่าสุดท้ายถ้าเราเต็มที่กับมันจริงๆอ่ะความเต็มที่เนี้ยจะส่งผลกลับมาและดีมาก ใช่ครับ
สงกรานต์นี้เหรอจริงๆระหว่างนอนอยู่บ้าน
ตอนนี้สองจิตสองใจนะ
แล้วก็ออกไป enjoy
นอนอยู่บ้านอ่านบทกับไปเที่ยวเพราะว่ากองจะต้องเริ่มวันที่20แล้ว
ใช่
ก็รู้สึกว่าปีนี้อาจจะเห็นภาพเราเที่ยวอาจจะแบบ
น้อยลง
น้อยลงใช่แต่จริงๆก็
อาจจะน้อยลงใช่
มีเรื่องเครียดหลายอย่างก็อยากออกไปปลดปล่อยปะ อยากออกไปเล่นน้ำบ้างอยากโดนสาดน้ำแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากไป อยากไปพบผู้คน
เราก็พาไปแค่นั้นเลย
จริงๆผมมีก๊วนของผมนะฮะแก๊ง
หรอ
อ่าฮะ
สตาร์ฮันเตอร์พร้อมพาผมไปอยู่แล้วเอ้ย
แล้วปีนี้เรามีน้องผู้หญิงคอสมอสเข้ามาอันดาลูกแก้วแล้วคอสมอสใช่ไหม ไม่รู้เขาจะชวนเราไปไหนไหมถ้าชวนก็ไป
อ่าก็คือไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนเพราะตอนนี้ไม่มี plan เลย
ตอนนี้ค่ายเราคึกคืนมากค่ะซีรีส์ตั้งตัวขึ้นแต่ละคนก็คือหาพวกพาไปเที่ยวกันใหญ่ทำคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็รู้สึกว่า คงจะต้องออกสักวันหนึ่งแหละสงกรานต์แต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกจากกับใครไปที่ไหนอะไรเงี้ย
แผนของเราตอนนี้คือนอนหลับครับ
นอนก่อนนอนก่อน
ใช่
ขอขายนะด้วยความที่มังกรกินใหญ่มันแซ่บมาก เพียงชาอะไรก็ต้องแซ่บกว่าเดิมซึ่งหุ่นของเขาเนี่ยแซ่บมากแต่ไม่รู้ว่าเขาจะถอดในช่วงสงกรานต์หรือเปล่า
นี่ไงใครๆก็ต้องถามเพราะว่าเราฝ่ายเดียว
หรือเปล่า
อย่าเลยฮะ
ก็มีคนเห็นก็มีคน
สงสารสงสารคนดู
เออ
100หรอให้สักพันเลยแล้วกัน
โอ
โอ้
คนคาดหวังแล้วทีนี้
คือเตรียมว้าวว้าวว้าวเลย เอาแล้วกดดันแล้วนะ
กดดันแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือไป pick up แล้วนะ
ฟิตเนสปิดสงกรานต์
ใช่
เอาจบละ
เออจริงด้วยอ่ะเธอก็ฟิตอยู่บ้านได้นี่นะ
ได
อยาก้ให้ฝากผลงานติดตามที่ไหนได้บ้างครับ
ได้เลยฮะก็อยากจะฝากผลงานของมอสและแบงค์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายทำซีรีส์เรื่องเพียงชาลัย Sunset X Vibe นะครับ ก็ เป็นซีรีส์ที่รอมาเนิ่นนาน หลังจากซีรีส์เรื่องเก่าจบไปก็อยากจะให้คนรอติดตามพวกเรานะครับ แล้วมีอะไรอีกอะ
แล้วก็ฝากเลยนี่เลย
Vanity Club
Vanity Club นะครับ Exclusive Society นะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้แล้วที่สยามเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับก็จะ on air เร็วๆนี้สามารถติดตามได้ทางเพจของค่ายผมเลยก็ได้นะครับ Star Hunter Entertainment ทุกช่องทางครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
Center
ครับ
ขอบคุณครับ